อืมเจอ
เหมือนกับพี่ไปแอบซับตรงไหนไหม
ไม่คู่คู่เดียว
ไม่มีแอบ นะฮะ เราคู่คู่นี้เลย
ใช่คู่เดียว
ไม่มีไปแอบซ่อนซับตรงไหนนะฮะ
ฟังดูฮะ
โอ้โห นี่นะฮะ
นะฮะ นี่มันปลดปล่อยออกมา
โอ้โหใช่เต็มเลยนะ
พลังงานทั้งหมดแล้ว
เนี่ยนะดอกเล็กๆขนาดนี้นะ อันนี้มีฟองน้ำด้วยนะฮะ ตรงนี้
คู่เล็กๆซึ่งการันตีจากเมืองนอกมานะ
ฮะ
ฮะ มันจะบอกหมดเลย เห็นไหมรีวิว แม้แต่คนที่ประกอบเขาก็จะบอกร้าน เค เค เครื่องเสียงวินเทจนะฮะยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ สำหรับมิตรรักแฟนเพลงที่ชอบ ฟังเพลงนะฮะแล้วก็ชอบแนวเสียงรุ่นเก่าๆนะอย่างเงี้ยนะฮะ ยังให้คุณภาพเสียงได้ ได้เป็นอนาล็อกอยู่นะฮะ ทั้งร้านก็มีขายทั้ง รีซิฟเวอร์ ทั้งแอมป์ทั้งลำโพงนะฮะ
อ่าสวัสดีครับผม ตอนนี้อยู่พี่กรกฎนะครับผม ครับผมวันนี้ มีลำโพงใหม่มาอีกแล้วนะครับพี่
ใช่
คราวที่แล้วมีจตุจตุเทพจตุรเทพนะ
อืม
ลำโพงจตุรเทพตัวหนึ่ง ที่ออกไป
Totem
โทเทมนะฮะ
Model วัน Signature
ฮะ
นะขายไปแล้ว
เอาไปแล้วเรียบร้อยลูกค้ามาเองเลย
ใช่ใช่ ใช่ครับ
ตอนนั้นที่เราคุยกันว่าส่งไม่คุ้ม
ใช่ลูกค้ามาเอาเอง
เนาะ เพราะว่าเท่าไหร่นะห้าหมื่น
ห้าหมื่นเก้า
ห้าหมื่นเก้าคราวนี้เหมือนกับว่า ตัวมันเล็ก วันนี้มีมาตัวหนึ่งเดี๋ยวเรามาคุยกันเนาะแต่ว่าไอ้ตัวนั้นน่ะเล็กประมาณนี้เลยนะฮะจตุรเทพเนี่ยมันจะไม่ใหญ่เนาะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ลำโพงไม่ใหญ่ฮะ
ลำโพง แล้วก็เหมือนกับว่ามันส่งได้แต่รู้สึกว่ามันจะไม่คุ้ม
มันเหมือนกลัวเสียหายใช่ไหม
<laughs> เพราะว่ากลัวเสียหายเนาะ
ใช่
มันราคามันสูง
ใช่
เขาเขามาจากที่ไหนฮะมาจากต่างจังหวัดเลย
อืมพี่เขาอยู่น่าจะอยู่ผมจำไม่ได้นะน่าจะอยู่แถวรามอินทราเนี่ยผมอยู่แถวแถวรามอินทราเนี่ย
ฮะ ฮะ มา
ขับรถมาโอ้ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่รังสิตรังสิตรังสิตคลองสองหรือคลองสามเนี่ยขอโทษทีเออ
ขับรถมา รังสิต นะฮะ โอ้โห ก็คือมาขับรถมาลองด้วยตัวเองเลย
ใช่
นะฮะ
ใช่
ตอนนี้มีอีกตัวแล้ว
ใช่
คือตัวนี้ตัวอะไรฮะ
อันนี้คือ Rogers
โรเจอร์โอ้โห
สามทับห้า เอ นะครับ
สามทับห้า เอ
นะฮะ
นี่นะฮะ
อันนี้เป็นตัวที่เล่นกัน
เป็นอีกหนึ่งเลยนะฮะหนึ่งจตุรเทพเลยนะฮะ
โรเจอร์สิบเอ็ดโอห์มนะครับ
นี่นะฮะนี่เนี่ย
อันนี้คือราคานี่ผมไม่ได้พูดเองนะ
ฮะ
อันนี้ดูได้จากนิตยสารต่างประเทศหรือว่ารีวิวนะฮะรีวิวคนไทยก็ได้
ฮะ ครับ
ก็จะพูดถึง โทเทม
ฮะ
โรเจอร์
ฮะ
แล้วก็ ProAc นะฮะ
อ่า
วัน เอส ซี นะฮะที่จะว่าเป็น
ฮะ
เอ่อเป็นลำโพงเล็ก
ฮะ
ที่นักสะสมนี่สะสมกันนะครับ
ครับ
คือเสียงนี่ก็ผมจริงๆนะพูดถึงนะนักเล่นจริงๆเนี่ยก็เป็นที่ยอมรับนะครับ
ฮะ
ว่าเสียงคนเอาไปใช้แล้วก็ เอ่อปากต่อปากครับว่าคนที่ได้เล่นแล้วก็จะรู้ว่าเออมันเป็นลำโพงที่ให้เสียงดีนะครับ
ใช่ฮะโอ้โหแบบ
นะฮะ
ตอนนั้นโทเทมเสียง
จริงๆ จริงๆเนี่ยโรเจอร์เนี่ยถ้าเกิดเราเท้าความจริงๆเนี่ย เออ เป็น สถานีวิทยุ บี บี ซี ของอังกฤษนะฮะที่ว่าเออเอาโรเจอร์เนี่ยไปไว้ในสตูดิโอ
ฮะ อืม
เป็นเป็นมอนิเตอร์นะฮะและหลังจากนั้นเนี่ย เขาเรียกว่าความเที่ยงตรงของเสียงนี่ก็เลยว่าเอาเอาเอาโรเจอร์เนี่ย เป็นแม่บทในการทำลำโพงมอนิเตอร์ออกมานะครับ
ฮะ เป็นแม่นยำใช่ไหมฮะ
ใช่
อืม
นะดูตั้งแต่ตัวมันไม่ใหญ่นะฮะแต่จริงๆเนี่ยราคามันมันมันสูงนะ
นะ ฮะ แต่เดี๋ยวเรามาฟังเพลงกัน
ใช่
ลองมาฟังเสียงดูเหมือนกับคราวที่แล้วโทเทมอ่ะตัวนิดเดียวตัวเท่านี้เลย
ใช่ใช่ ใช่
แต่ตอนฟังเสียงเนี่ยเทียบเทียบได้กับรุ่นใหญ่ๆของลำโพงแบนๆเลยนะฮะที่เราลองดูวันนั้น
ใช่ ใช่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 
แบบว่าเห็นแล้วว้าวเลย
ใช่
นี่มาอีกตัวหนึ่ง
อืม
เห็นบอกว่าลำโพงจตุรเทพเนี่ยผมไปอ่านข้อมูลมาเหมือนกับว่า มันจะดูดสัญญาณจากแอมใช่ไหมฮะก็คือเหมือนกับว่าเพื่อเพื่อคล้ายๆกับเอาพลังจากแอมมาไว้ที่ตัวมันแล้วมันปล่อยออกมา ไอ้จตุรเทพเนี่ย
ก็ก็อาจจะเป็นอย่างนั้น <laughs> อาจจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ
เพราะว่าเหมือนกับดูดเขาอะไรนะอย่างโทเทมเนี่ยดูดเขาบอกว่าดูดดูดพลังจากแอมมาจนหมดจดเลยคือแอมมีกี่พลังเท่าไหร่เนี่ยมันดูดมาไว้ที่ตัวมัน
อ่า ถ่ายทอด ถ่ายทอดเสียงออกมา
แล้วมันถ่ายทอดออกมาได้หมดเกลี้ยงเลยแบบเหมือนกับว่าเขาบอกว่ามันมันเป็นคล้ายๆปีศาจดูดพลังเขาเรียกอย่างนั้นเลยอันนี้ก็คงเป็นเป็นอีกตัวหนึ่งเนาะ
ใช่ ใช่ <laughs>
คือเหมือนกับว่าเอาเอาพลังจากแอมเนี่ยมาไว้ที่ตัวมันแล้วก็ถ่ายทอดออกมามันถึงได้
อืม อืมอืม อืมอืมอืม แต่ว่าจริงๆนะเนี่ยมันเป็นลำโพงเล็กที่ว่าให้รายละเอียดได้ดีไงครับ
ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ ฮะ
ของคนเล่นเครื่องเสียงเนี่ยที่บอกว่าเออทำไมมัน คู่แค่นี้ผมขายอยู่หกหมื่นเก้า
ฮะตัวไหนฮะตัวนี้นะ
คู่นี้นี่หกหมื่นเก้านะฮะโรเจอร์
โรเจอร์นะฮะหกหมื่นเก้า
นะฮะซึ่งจริงๆผมไม่ใช่ราคาที่ผมพูดเองนะ
ฮะ
อันนี้ลองไปศึกษาดูนะฮะจากนิตยสารต่างประเทศเอ่ยหรือว่าเอ่อรีวิวในประเทศไทยที่นักเขียน
ครับ ฮะ
ลองพิมพ์ใน Google เข้าไปนะฮะโรเจอร์สามห้า
ฮะ
เอ
อ่า
นะฮะเพราะว่าจริงๆเนี่ยผมก็อาศัยรีวิว จากนักเล่นด้วยแล้วก็
ฮะ
ต่างประเทศด้วยนะฮะเป็นข้ออ้างอิงในการที่ว่าเอาสินค้าแต่ละตัวมาเนี่ยก็ต้องใช้ตรงนี้นะฮะเป็นข้ออ้างอิงให้เขาได้
ฮะ
คือไม่ใช่มีมาต้องมีมาตรฐานนะไม่ใช่อยู่ดีๆพูดมาเฮ้ยราคามันขนาดนี้มันต้องขนาดนี้ไม่ใช่ฮะ
ฮะ
นะฮะ เอาเราเดี๋ยวลองฟังดูกันนะครับ
อ่าลองฟังดูนะฮะ
นะฮะ
นี่นะฮะเราจะเราขออนุญาตใช้แผ่นรองนะฮะ
นะฮะ
คือคือแผ่นที่เป็นเพลงที่ YouTube อนุญาต ให้สามารถออกอากาศได้
อืม
จะได้ได้ยินเสียงแต่ว่าตัวแผ่นเนี่ยผมไลฟ์มา
อืม
ก็อาจจะ drop ลงไปนิดนึง
อืม
นะฮะความเขาเรียกอะไรนะ เนื้อเนื้อหาอาจจะ drop ลงไปนิดนึงแต่รับรองถ้าฟังกับชุดนี้ลำโพงแบบนี้ไม่
อืม
drop เลยนะฮะ
นะฮะ อันนี้เปิดหน้ากากให้ดูนะฮะลองดูนะฮะงาน
อ่านี่เปิดจริงๆหน้ากากครบนะฮะ
ครับ เจอ
เหมือนกับพี่ไปแอบซับตรงไหนไหม
ไม่คู่คู่เดียว
ไม่มีแอบ นะฮะ เราคู่คู่นี้เลย
ใช่คู่นี้
ไม่มีไปแอบซ่อนซับตรงไหนนะฮะ
ไม่มีฮะ ฟังดูฮะ
โอ้โห นี่นะฮะ
เห็นไหมเรียกว่าปลดปล่อยออกมา
โอ้โหใช่เต็มเลยนะ
พลังงานทั้งหมดแล้ว
นี่นะดอกเล็กๆขนาดนี้นะ อันนี้มีฟองน้ำด้วยนะฮะ ตรงนี้
คู่เล็กๆซึ่งการันตีจากเมืองนอกมานะฮะ
ฮะ
นะฮะ มันจะบอกหมดเลย เห็นไหม
นี่นะ
รีวิว แม้แต่คนที่ประกอบเขาก็จะบอกไว้ นะฮะ
โอ้โห นี่มีบอกหมดเลยนะฮะ อันนี้ก็คือคนที่ประกอบ
ฮะ
โอ้โห หนึ่ง สอง สาม สี่เลย นี่นะฮะ โอ้โห นี่นะฮะ
ลองฟังดูครับทดสอบดู
ตรงนี้ก็เปิดหน้ากากได้ใช่ไหมพี่
ได้ฮะ
นี่นะฮะ หน้ากากมันจะเปิดออกได้เนาะ
ใช่
นี่เราเปิดไว้ตัวเดียวพอนะ
ใช่
อ่า ให้เห็นนะฮะ ให้เห็นสภาพ
ราคาอย่างถ้าเกิดเทียบกันระหว่าง เจ บี แอล
ฮะ
นี่ตัวขนาดผมนี่เห็นไหม
อ่าเดี๋ยวนะ
กำลัง
เดี๋ยว เจ บีแอล นี่ขนาดนี้
แล้วก็ไป อันนี้
อันนี้มี เจ บี แอล มาใหม่ด้วย ตัวใหญ่มาก
อันนี้คือตระกูลหนึ่งห้าศูนย์
โห
วูฟเฟอร์
แอล หนึ่งห้าศูนย์
นะฮะ
นะฮะ
สิบสองนิ้วสองดอกนะฮะ
สีไม่เหมือนกันนะฮะ
อันนี้จะเป็น passive อันนี้ไม่มีแม่เหล็ก
ฮะ อ่า ไม่มีแม่เหล็ก
ตัวบนจะมีแม่เหล็ก
มีแม่เหล็ก
นะฮะ ข้างหนึ่งหนักสามสิบสี่กิโล
ข้างละ สามสิบสี่ กิโล
สามสี่โลนะฮะ
โห อันนี้ตัวเท่าไหร่ครับอย่างนี้
คู่นี้ผมขายอยู่ห้าหมื่นเจ็ด
ห้าหมื่นเจ็ด
ครับ
โอ้โห ก็คือว่า ราคาเนี่ยใกล้ๆกับตัวนี้เลยนะ ตัวนี้มัน หกหมื่นเก้า
หกหมื่นเก้า
ห้าหมื่นเจ็ด เนี่ย
ห้าหมื่นเจ็ด
ดูตัวนะฮะ ตัวขนาดว่า
เกือบเกือบถึงหน้าอกแล้วฮะ
ใช่ ตัวใหญ่มาก
แล้วก็วันนี้ก็มีที่หลุดเข้ามาก็คือ เจ บี แอล แอล ร้อย
ฮะ
แอล ร้อย Century นะฮะ
ตัวนี้นะฮะ
อ่าเพิ่งเข้ามาเหมือนกัน
เดี๋ยวเราฟังเพลงจากตัวโรเจอร์นี้ไปด้วยเนาะ
ครับ
แล้วเราคุยกันไปดีกว่า
ใช่มันจะได้ดูหลากหลายหน่อย
นะฮะ อ่า นะฮะ
อันนี้แอลร้อย
นี่นะ
Century นะครับ
ฮะ
สามทาง
กลับกล้องนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวจะได้ดู นี่นะนี่ โอ้โห นี่ฮะ Century คู่นี้นะฮะ
ครับ
นี่เท่าไหร่ครับคู่นี้
คู่นี้ผมขายอยู่สามหมื่นกับแปดพันห้าร้อยบาท
กระดาษ สามหมื่นแปดพันห้าร้อยบาท โอ้โหนี่เก่าๆเลยนะฮะเนี่ย
อันนี้วินเทจแท้ๆนะ
กระดาษนะ นะฮะ ดูกระดาษนะฮะ กระดาษเป็นขุยเลยนะ
ใช่
โอ้โห แบบเดิมๆเลยอ่ะ ก็คือไอ้พวกนี้ส่งไหมพี่ส่งไหวไหมต่างจังหวัด
ส่งส่งก็แพ็คส่งให้
พอได้นะ
พอได้พอได้
พอได้นะครับ คือส่งได้ไม่ได้ไม่ได้อยู่ที่ขนาด
ใช่
ขนาดมีส่วนนิดหน่อย ถ้าใหญ่ขนาดยักษ์เลยก็ไม่ดีแต่ขนาดนี้พอส่งได้
ใช่พอส่งได้
แต่สิ่งสำคัญคือราคา
ราคา
นะถ้าราคาห้าหมื่นอัพครึ่งแสนเงี้ย คือชักไม่ค่อยคุ้มแล้วสี่ห้าหมื่นเงี้ย
ใช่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 
เพราะว่าถ้ามันเสียหายขึ้นมามัน
ใช่มันเสียหายมันมันไม่คุ้มฮะ
ไม่คุ้มเนาะ เกิดไป วางปุ๊บแล้วก็ คล้ายๆกับ บุบนิดเดียวเนาะเสียเลย
ใช่กระบอยเสียเลย
โอ้โหเนี่ย โอ้โหเสียง นะ
กับที่ที่ที่น้องใหม่มาน้องใหม่ไฟแรงอีกคู่หนึ่งอีแลก
อีแลก โอ้โห
สองสี่สี่จุดสอง
นี่ฮะโอ้โหดู
ในกลวยเพชรนะอ่ากลวยเป็นเป็นอลูมิเนียมแต่เขาเขาดีไซน์เป็นแบบ
ดอกเขานะฮะ ฮะ
เป็นแบบ มีเหลี่ยมเพชรเนี่ย
ฮะ
นะสวยแล้วก็ tweeter นี่เป็น ribbon
เนี่ย
นะฮะ ribbon เนี่ย ribbon นี่ก็คืออะไรรู้ไหมฮะเสียงแหลมเนี่ยมันจะเป็นแผ่นพับไดอะแฟรมอย่างเงี้ย
ฮะ
เวลาเปิดเนี่ยแทนที่ว่ามันจะเสียงแหลมเนี่ยมันจะหมดทีเดียวมันก็ขยักไงฮะ
ฮะ
เนี่ย ribbon เสียงแหลมเลยเป็น ribbon นะครับ คู่นี้ขายอยู่สี่หมื่นสอง
สี่หมื่นสองพันบาท
เอ้ยโทษโทษสี่หมื่นสามขอโทษ
อ่ะ สี่หมื่นสามนะฮะสี่หมื่นสามพันบาทนะฮะสี่หมื่นสามพันบาทนะฮะ
เดี๋ยวจะบอกไม่ตรงอ่ะเดี๋ยว นะฮะสี่หมื่นสาม
เนี่ยเดี๋ยววันนี้เราจะได้ลองเสียงให้ฟังด้วย
สับได้ฮะ
อ๋อสับเลย เอางี้เลยพี่
คู่ B เป็นคู่ B นะฮะ
นะสับกันเห็นเห็นงี้เลย โอเค